สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวทีมชาวนะครับ combo กับคุกกี้ BTS นะครับ การจัดท็อปปิ้งนะครับชาวนะครับใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับออฟรองลดความเสียหายนะครับ ฟินงเซียครับใส่ cool time ล้วนนะครับออฟรอง cool time นะครับประมาณ 17.3% ขึ้นไปนะครับตันนะครับผมจะใส่เป็นผสมนะครับเน้น cool time นะครับไม่ถึง 8% นะไอตัวนี้สำคัญนะกัปตัน cool time ต้องประมาณ 8% ขึ้นไปนะครับ เป็กเพอร์นะครับ cool time ประมาณ 20% ขึ้นไปนะ ตัวนี้ส่วน BTS นะครับจัดเหมือนคุกกี้คาร์บอนนาเวอร์นะครับใส่ cool time ล้วนนะครับออฟรอง cool time ไม่มากที่สุดนะครับถ้ามีออฟเพิ่ม buff ด้วยก็ยิ่งดีนะครับ
2,000 years later.
ทีมแรกนะครับเจอกับทีมแวมไพร์นะครับ คุกกี้ BTS นะครับถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนนะครับก็เอามาใช้ได้นะครับ skill คือเหมือนกันหมดนะครับ ทีมแวมไพร์สู้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ damage กัปตันนะครับปาไปเกือบ5ล้าน damage เลยนะครับ รอบ2เดี๋ยวมาสู้กับ top 100ดูนะครับ top 800นะครับ ฝั่งเขานี่คือจัดทีมเหมือนผมเลยนะครับแต่ว่าฝั่งเขาจะใช้เป็น AK นะครับแต่ว่าของผมจะเป็นกัปตันคาเวียนะครับ ฝั่งเขาเสียเปรียบนะครับเพราะว่า AK จะทำอะไรไม่ได้นะแรกๆนะครับแต่กัปตันคาเวียนะครับ damage มันจะแรงนะ นี่ครับกัปตันเก็บไปทีละตัวเลยนะครับ สวย top 800ก็สู้ได้นะครับ ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ นี่ครับ damage นะครับเอาที่ผมทดสอบการ combo มานะกัปตันคาเวียครับแนะนำนะครับให้มี cool time นะครับประมาณ 8% ขึ้นไปนะผมทดสอบแล้วนะครับใส่ cool time กับไม่มี cool time นะครับใส่ cool time ดีกว่านะครับแนะนำนะครับ cool time ประมาณ 8% ขึ้นไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ